ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่ อ้าวอันนี้เหมือนส้มมากกว่าเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ได้แล้ว ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
เรานั่งใกล้กันเกินไปไหมคะน้าโอ
นาโอนะครับ มันเป็นความจำเป็นของพื้นที่ในห้างสรรพสินค้านะครับผม
พื้นที่ใช่ไหมคะเพราะว่ามีพื้นที่น้อยก็เลยจำเป็นต้องมาเบียดเสียดเยียดทั้งที่ไม่ได้อยากจะใกล้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทั้งที่อายุห่างกันสิบเจ็ดปีนะครับผม
<laughs> นั่นในละครค่ะ
อ้าวอ่าเริ่มเลย
เข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราไปชิมมาการองกันมาแล้ว แล้วก็มีน้องๆบอกว่าพี่วิกับน้าโอคะทำไมไม่ลองปิดตาชิมดูแน
อ่า ปิดตาทายรสเหรอครับ
่ปิดตาทายรสใช่ค่ะ
อ๋อ
เนื่องจากว่าพี่วิกก็ซื้อมาเหมือนกันเนาะหนึ่งกล่องนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาปิดตาทายรสแน่เดี๋ยวแนะนำรสก่อนนะคะ
ครับ
ว่ามีรสอะไรกันบ้าง สีสวยไหมสีสวยไหมสุดๆอืม หอมน่าทานมากเลยน้องโอ
สีมันสวยจริงๆอ่ะ
สีสวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดูเนาะ รสแรกนะคะก็จะเป็นมะพร้าวนะคะ
ครับผม
รสที่สองนะคะ สีม่วงๆนะคะบลูเบอร์รี่นะคะรสที่สามนะคะ
ครับ
น้ำตาลน้ำตาลคาราเมล
อื้อฮือ
รสที่สี่นะคะราสเบอร์รี่แน่
ราสเบอร์รี่
รสที่ห้านะคะ จะเป็นรสส้ม
ส้ม
แล้วก็รสสุดท้ายนะคะ จะเป็นรสชาเขียว green tea นี่
เดี๋ยวก่อนนะครับชาเขียวส้มราสเบอร์รี่
อ่ะคาราเมล
คาราเมล
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่บะเป้า
อ่ะบะเป้าบะเป้าแน่ น้องโอจะจำได้ไหมคะ
โอ้จำได้นี่สมองทำจากไขปลาวาฬ
เพราะว่าพี่วิกเขียนไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเพราะพี่วิกก็เขียนโน้ตไว้เหมือนกันนะคะ ว่าสีไหนคืออะไรเนี่ยนะคะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวตอนทายจะได้ไม่สับสนแน่แต่ความจริงแล้วสีมันก็ชัดอยู่แล้วเนาะว่าเป็นรสอะไร
ครับ อ๋อ จะได้ไม่โกงนะ โอเค เอางี้ก็
สีชัดอยู่แล้วแต่ว่าแต่เราต้องปิดตาไงเราเลยมองไม่เห็นไง
สีชัด อ๋อ ใช่ใช่
เออต้องปิดตาทายไงเราก็เลยไม่รู้อีกอย่างพี่วิกว่านะที่เสี่ยงจะซ้ำที่สุดนะคือบลูเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่อะไรเงี้ย อีตระกูลลี่ลี่นะ
ตอนนี้มีหก หก
หกชิ้นใช่ค่ะ
มีหกรสชาติแล้วก็เราก็ปิดทาสลับกันทาย
อ่ะฮะพี่วิกจะเป็นคนทายก่อนอ่ะพี่วิกจะปิดตาแล้วเดี๋ยวน้าโอจะให้พี่วิกชิมเนาะ
โอเค ครับ เราก็ซื้อผ้าปิดตาหรูหราราคาแพงมานะครับ
คือแมสนั่นเองค่ะ แกะยังไงคะเนี่ย
ฝากเลยครับ แต่ดึงมาปิดตา สอง หนาๆไหม เอ้ย หมายถึงว่ากว้างๆไหม หรือว่าแค่นี้พอ แค่นี้ก็น่ารัก
แค่นี้ก็มองไม่เห็นแล้วค่ะ
โอเค พี่ปิด พี่วิกปิดตาแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ได้ผ้าปิดตา ที่หรูหราของเรานะครับ แล้วก็จะเริ่มทายรสชาติมาการองกันทั้งหมด
โอเคมาเลยค่ะ
น้องเห็นแล้วใช่ไหม คือน้องโอต้องหยิบ หยิบสีมาด้วย แล้วก็หยิบ อ่า หยิบป้ายมาด้วยนะครับ อุ้ย อันนี้ไม่ต้องหยิบป้ายมั้ง อย่างเงี้ย
รสแรกนะคะเอาเลยค่ะ
แรกไม่ต้องหยิบป้ายมั้ง อย่างเงี้ย กินเยอะนะเหลือให้เขากินมั่ง เราให้ของง่ายก่อน เราให้ของง่ายก่อน ไส้นมข้นป่ะ
รสส้มค่ะ
เดี๋ยว เก็บ เก็บไว้เฉลยทีเดียวได้ไหม
ได้ค่ะได้
โอเค รสส้ม รสส้ม
ไม่ใช่เหรอ ทำไมเราหัวเราะอย่างนั้นล่ะ
ถือครับ
ทำไมเปรี้ยวๆอ่ะเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่ น้ำยายใหญ่อะ อืม ไม่รู้เลยอะ
คืนครับคืนครับโอเคนะครับส้มต่อด้วยมะพร้าวนะครับผมเดี๋ยวน้าโอจะเรียงไว้ให้อยู่แล้วนะ
มะพร้าวปะคะ มะพร้าว ค่ะ ค่ะมันมัน
นะครับ ส้มต่อด้วยมะพร้าวอันนี้นะครับอ่ะถือครับอ่าน้าโอโชว์ป้าย นี่นะครับ
บลูเบอร์รี่ค่ะ
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
นี่หอมบลูเบอร์รี่มาก
ไอ้ยา มี เทคนิคแพรวๆ ถือครับอ่าน้าโอชูป้ายนะครับจริงๆน้องๆอ่ะน้องๆอ่ะพอจะรู้แล้วเพราะน้องโอไม่ต้องชูก็ได้เพราะสีมันชัดนะแต่ละอันอ่ะแต่ละอันสีมันจะชัดป้ายมันก็ชัด
อ้าวอันนี้เหมือนส้มมากกว่าเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ได้แล้ว แล้วแต่จะทายซ้ำกันสองทีก็ได้
อันนี้มันมันส้มอ่ะเมื่อกี้มันมันเปรี้ยวๆอ่ะ งั้นอันนี้ส้มค่ะ
อ่าอันอันแรกก็ถือว่าผิดก็ผิดไปช่างมันช่างมัน
อ่ารู้เลยว่าผิดอ่ะ
อ่า อันนี้นะครับ อันอันที่ห้านะครับอันที่ห้า อันที่ห้านะครับ
อืมอืมคาราเมลค่ะ
นี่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 
ชัดมากอันนี้หอม
ฝีมือนะครับฝีมืออันสุดท้ายนะครับเพราะว่าพี่อีกตอบมันมีผิดได้ไงมันเลยยังไม่มีทางรู้ว่าอันสุดท้ายเป็นอะไรนะครับ มีซ้ำด้วยมีซ้ำด้วย
โอ้อันนี้มีเนื้อมะพร้าวด้วยอ่ะ
เอาไปกันใหญ่แล้วทายมะพร้าวไปรอบนึงแล้ว มะพร้าวมาสองอ่ะ ส้มมาสองอ่ะเออ
อ่านี่เหรอเฮ้ย
มะพร้าวไหม
มะพร้าวค่ะ
มะพร้าวนะครับ
เพราะมีเนื้อมะพร้าวรู้สึกเลยว่ามีเนื้อมะพร้าวปนอยู่อ่ะ
รู้สึกว่าสามมาหลังนี้ค่อนข้างมั่นใจนะคาราเมลส้มมะพร้าวค่อนข้างมั่นใจนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสามมาแรกไม่เท่าไหร่เลย
ไม่รู้เราเดาไงเราก็ไม่เห็นน่ะ
ว่าเราก็เรียงตามสี
เปิดตาได้เลยไหมคะ
มาตัดได้เลยครับ มาตัดได้เลยเย่ นี่นะครับที่พี่ทายนะครับ
<laughs>
อันนี้ชาเขียวทายเป็นส้ม
พี่ทายว่าอะไร จริงเหรอทำไมมันเปรี้ยวอ่ะ
ราสเบอร์รี่ทายเป็นมะพร้าว ยังจับทางไม่ได้แต่เสียหลังชูบนนะครับได้สี่คะแนน
<laughs> โอ้ สี่คะแนน
เย่น้องโอทายเลยนะครับ
ได้
อันแรกชาเขียว
อ่ะโอ้พี่วิกยังไม่ดีขอพี่เรียงใหม่แป๊บนึงได้ไหม
ได้วิธีการหยิบอันไหนก่อนก็ได้ไงแล้วก็เรียงใหม่
โอเคอะ แต่น้าโอต้องปิดสองปิดอันอย่างนี้ปะ
ทำไมอะครับ
ก็เดี๋ยวน้าโอจะเห็นไงน้าโอหน้าใหญ่กว่าพี่วิกไง
น้าโอไม่เคยเลี้ยงใครนะหน้าใหญ่อะไร
น้าโอต้องหลับตาด้วยนะคะ
น้าโอเหมือนคนขี้โกงอะครับ
ให้พี่วิกพูดจริงๆวะ
ไม่เป็นไรถนอมน้ำใจกันไว้ดีกว่า
ความจริงเราพูดความจริงก็ได้มั้ง
พร้อมยังอ่ะ
ยังยังขอเรียงก่อนเดี๋ยวน้อง
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่อะไรหรอกหิวนะ
เดี๋ยวน้องๆจะได้เห็นไงคะขอเรียงก่อนนะ
เฮ้ยหอมอะมะพร้าวมะพร้าว
ยังยังน้าโอยัง
คาราเมล
ยัง
เฮ้ยกลิ่นมันขึ้นมากเลยอะ
จริงเหรอ
จริงจริงจริงหรือว่ากลิ่นในของที่ซื้อมากินเนี่ย
กินอย่างอื่นเปล่า เอานะคะรสแรกนะคะ
ครับถือเองว่าครับหรือว่าไงเดี๋ยว
ให้พี่วิกถือให้ไหม
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวโอแกกัดคำใหญ่ไงถือเองไงอันแรกนะคะ
อ๋อเหรอ
คำใหญ่มากนะโอ
ใหญ่เยอะ
อันแรกคืออะไรคะ
คาราเมลครับ กลิ่นพุ่งเข้ามาถึงหน้าเลยครับ
นั่นไง พุ่งขึ้นถึงหน้าเลยเหรอคะ
ครับ
อันที่สองนะคะ คืออะไรคะ
มะพร้าวครับ
ชัวร์ไหมคะ
อืม
อันต่อมานะคะอันที่สามนะคะ
ครับรสที่สาม
อ้าว
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
ราสเบอร์รี่
raspberry นี่สำเนียง accent มันเป๊ะมากใช่ไหมคะ
ราสเบอร์รี่
raspberry
เนี่ย
อันต่อมาเลยนะคะอันที่สี่นะคะดูจะถูกไหม กลิ่นอย่างนี้
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่เอ
อือหือทำไมเราเก่งอย่างนี้เนี่ย
๊ เป็นเนาะมั่นใจในตัวเองมาก คิดเหรอคะว่าจะถูก <laughs> อันต่อมาค่ะอันที่ห้าค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
ชาเขียว
ชาเขียว
กรีนที
green tea เอ๊ อันต่อมาค่ะ ผลการแข่งขันตอนนี้นะคะ พี่อุ๊กอิ๊กทายผิดไปสองชิ้นน้าโอก็ทายผิดไปสองชิ้น แต่ทีเด็ดอยู่ที่มาการองชิ้นสุดท้ายนี่ต่างหากล่ะคะ เอ๊ะน้องๆคิดว่าพี่อุ๊กอิ๊กใส่อะไรลงไปในชิ้นสุดท้ายให้น้าโอกินกันคะ ถ้าใครอยากรู้อย่าลืมกด subscribe เอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไง